ครับ สวัสดีครับ วันนี้ M.98TV จะมาทำการซ่อมหน้าจอของ OPPO a ห้าสิบสาม นะครับ ก็นี่ครับ ผมแกะไว้อยู่ก่อนแล้ว ชิ้นส่วนของมันก็จะมีนะครับ แผ่นหลังนะครับ ที่เป็นสีสะท้อนแสง แล้วก็เป็นกรอบของกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ ถ้ามีอุปกรณ์มันก็มีขายนะครับ พวกอุปกรณ์สำหรับแซะขอบต่างๆ นี่ผมก็แกะไปชิ้นส่วนที่สองแล้ว จากนั้นเราก็แงะ เอาสายแพรแบตเตอรี่ออก แล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกนะครับ จริงๆมันยากกว่านี้นะครับ แต่ผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เลยแกะไว้ก่อนให้ผู้ชมดู ส่วนหน้าจอผมก็แกะเละเทะเพื่อมาดูนะครับ ผมเป็นนักสำรวจครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วนะครับ จอที่มันเสียก็คือมันตกครับ มันก็เลยทำให้จอเป็นขีด ผมก็เลยสั่งซื้อจอใหม่มาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อ่า นี่ก็แถมอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ อุปกรณ์แกะ อันนี้ก็ห่อมาแน่นหนามากเลยนะครับ ร้านนี้ จากนั้นผมก็แกะออกมาจากซองครับ จอใหม่เอี่ยมเลยนะครับ มีใบรับประกันนะครับ มีสติกเกอร์รับประกันติดอยู่ด้านข้างจอ นี่ก็เป็นรุ่นเดียวกันกับที่ใช้นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนครับ ที่ตัว body เสร็จแล้วก็เอาจอมา test นะครับ อย่าเพิ่งแกะสติกเกอร์หรืออะไรออกนะครับ ให้เชื่อมสายจอเข้าไปดูก่อนเพื่อเป็นการ test จอนะครับ ว่าจอติดหรือเปล่า ก็ใส่สายแพรของจอเข้าไปครับ แล้วก็ใส่สายแพรของแบตเตอรี่ตามไปครับผม ก็กดให้แน่นนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม power นะครับ ที่อยู่ด้านข้างครับ test ว่าติดไหมอ่า แบบนี้คือมาแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้แกะสติกเกอร์อะไรออกเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดแกะใบรับประกันหรือประกอบเข้าไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถรับประกันได้ อ่า ไม่ใช่ จะไม่สามารถจะคืนสินค้าได้ถ้าหากสินค้าไม่ติดนะครับ แต่นี้ก็ดูแล้วท่าทางว่าจะติดนะครับ อ่า ติดขึ้นมาแล้วนะครับ จากการถอดแบตเตอรี่นะครับ วันเดือนปีก็จะเป็นศูนย์ อันนี้ก็ทัชได้ปกตินะครับ สำหรับรุ่น OPPO a ห้าสิบ ห้าสิบสาม นะครับ อ่า เมื่อเรามั่นใจว่ามันประกอบใช้ได้แล้ว เราก็ลอกพลาสติกที่แปะฝากล้องออกนะครับ ลอกออกปุ๊บ จากนั้นที่ตัว body นะครับ อันนี้ผมไม่ได้สั่งกาวแปะ แปะจอมานะครับ ผมก็ใช้นี่ครับ กาวสองหน้านะครับ แปะแทนนะครับ ก็ใช้กันได้นะครับ แต่จะบอกว่ามันจะไม่กันน้ำหรือกันความชื้นเหมือนแปะกาวนะครับ ก็ใช้อย่างระมัดระวังไปครับ ก็แปะกาวสองหน้าเข้าไปก่อน แปะตามที่เราต้องการเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้แปะรอบหรอกนะครับ เพราะว่ามันจะโป่งเกินไป แต่ถ้าเพื่อนๆใช้กาวสำหรับแปะมือถือมันก็จะใช้ได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็แปะกาวสองหน้าไว้ส่วนล่างนะครับ สอง สองแผ่นเพื่อไว้ป้องกันไม่ให้แผงวงจรชนกับแผ่นโลหะบอดี้นะครับ ก็ผมคิดขึ้นมาเองครับ ถ้าเกิดว่าแผงวงจรมันไปโดนกับโลหะ มันก็อาจจะทำให้ช็อตได้ อ่า จากนั้นก็สวมเข้าไปเลยนะครับ ด้านหน้าปึ๊บ ไอตัวจอมันจะพอดีกับบอดี้กลางนะครับ มันก็แทบไม่ต้องใช้กาวเลยนะครับ อันที่จริงแล้ว ก็แปะให้สนิทนะครับ ถ้าคิดว่าสนิทแล้วก็ทำการต่อสายแพรหน้าจอนะครับ มันจะมีสีขาวๆนะครับ เนี่ยครับ สอง สองอันนะครับ ให้เราพับตามรอยนะครับ พับตามรอยแล้วก็ดูว่ามันจะเข้ากันได้ไหม อ่า แล้วก็พับแล้วก็ติดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ อ่า หักให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นโก่งๆ มันก็จะไม่สามารถใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ ครับ แล้วเราก็กดเข้าไปครับ จากนั้นก็ เนี่ยครับ เพื่อความมั่นใจก็กดให้มันย้ำๆเน้นๆนะครับ แล้วก็มาจับขอบจอให้สนิทนะครับ จากนั้นเราก็เอาแบตเตอรี่นะครับมาใส่ แล้วก็ติดสายแพรแบตเตอรี่เข้าที่แผงวงจรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเทสเปิดดูอีกครั้งนะครับ ว่าเป็นยังไง ปึ๊บ โอเค ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ได้หน้าจอใหม่เอี่ยมในราคาไม่ถึง สี่ร้อย นะครับ แต่ถ้ารวมค่าส่ง ยี่สิบห้า บาท ก็จะเป็น สี่ร้อยสี่ บาท ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้แพงมากอะไร เดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนอะไหล่มือถือได้กันหมดแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยช่างมืออาชีพ แต่ก็มีช่างมีหลายๆคนที่ไม่อยากประกอบเอง ช่างก็ไม่ตกงานหรอกครับ ก็จะมีประเภทแบบที่แบบแบบผมเนี่ยนะครับ ที่แบบ พอดีเงินจำกัดก็เลยลองประกอบเองอะครับ ซื้อแค่อะไหล่มาแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนได้เองมันก็ประหยัดอะเนาะ ช่างไม่ต้องกลัวตกงานหรอก เพราะว่าช่างเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว คนไว้ใจมากสุดก็ ไม่ตกงานแน่นอน อ่า ผมก็ประกอบครับ ใส่กรอบหลังเข้าไป อันนี้กรอบหลังนะ ไม่ใช่แผ่นประกบหลัง ก็ไม่รู้จะเรียกยังไงนะ ก็ติด ติดให้มันแน่นนะครับ กดให้มันแน่นให้มันดังแก๊กแก๊กแก๊กในทุกๆด้านนะครับ อ่า ติดไปเลยครับ เอามือกดให้แน่นๆ ผมก็แคะเยินเหมือนกันนะเห็นไหมครับ <laughs> ความที่แบบ มีเงินเฉพาะค่าอะไหล่นะครับ แล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนเองด้วย ก็เลยเป็นคลิปนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็ใส่น็อตนะครับ ที่เราแกะออกมาครับ ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ ก็ค่อยๆดูครับว่ามีกี่รูก็ใส่เข้าไป บางคนอย่างผมเองบางทีก็เหลือน็อตสองตัวสามตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้วอรี่นะครับ ขอให้เครื่องเป็นใช้ได้พอ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ทำไว้แล้วก็ไม่ได้ตัดต่ออย่างดีเท่าไหร่ แต่ก็หวังจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ให้มีความกล้าในการที่จะเปลี่ยนหน้าจอด้วยตัวเองนะครับ สำหรับ OPPO A ห้าสิบสาม นะครับ ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ มันเป็นมือถือที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แบตเตอรี่เยอะ ถ่ายภาพได้ทุกอย่างโอเคครับ สำหรับวันนี้ M.98TV ขอลาไปก่อน คลิปนี้จะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมได้นะครับ บ๊ายบาย